นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาแบบมิสแกรนด์เลยนะคะ
เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบแปดนะคะสิริการพรหมประดิษฐ์ทีม The Dream Maker เข้าส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของดิฉันคือ สวยวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
เลิศค่ะ ปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะปรบมือด้วยค่ะเบอร์อะไรแจ้งหรือยังคะ
หมายเลขสิบแปดคนนี้นะคะ ได้ฉายาว่า
อยู่ราชบุรีนะคะ อาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ พรพรหมเทียมชูนะคะ ยังสับสนเพศตัวเองอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรดีเนาะโอเค คติประจำใจนะคะก็คือนางงามพยายามสวยค่ะ
ปรบมือด้วยค่ะ
ประมาณ เบอร์เบอร์สิบเก้านะคะหนึ่งกับเก้าเลขสวยเลขมงคลอย่าลืมคะแนนนะคะ
เลิศค่ะ
ค่ะปรบมือจะหลุดแล้วเดิน ค่ะเชิญค่ะ
ดิฉันชื่อพิมสมบัติโดมค่ะ มาจากประเทศกัมพูชาค่ะ
โอ้นางงาม import นะคะเนี่ย
ก็
เบอร์อะไรคะ
เบอร์ยี่สิบค่ะ
อ๋อเบอร์ยี่สิบนะคะ
คติประจำใจเหรอคะ
อะไรก็ได้
ต้องมีค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ
คติประจำใจก็คือวันนี้ที่
อ๋อเขาบอกว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ฝากคะแนนเรียกคะแนนหรือยังคะ
ขอคะแนนเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะปรบมือค่ะ เอาไมค์ติดติดเมาส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุตสาหอิ่มพรค่ะ มาจากตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ต้องการเข้ามาสู่ Happy เนี่ยอยากมีรายได้และก็สุขภาพดีค่ะ
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ขอคะแนนด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสิบเจ็ดด้วยค่ะ
นางงามหมายเลขสิบเจ็ดคะมีคติประจำใจไหมคะ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะปรบมือค่ะ เธอมาใน
แม่ของหน้าค่ะ
เชิญค่ะ
ตาไหมคะ
ถือด้วยค่ะ
รุ่นมีหน้าค่ะ
ค่ะ
ชื่อตุ๊กนะคะ
ค่ะ
สองนะคะ
เบอร์สิบสองนะคะ คติประจำใจค่ะ
มีความจริงใจ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
มีแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเออคุณกงคงคะบางคนเขามีคติประจำใจสั้นนะคะ
คะ ก็สั้นๆแต่มีความหมายค่ะจริงใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อาจจะมีอากาศร้อนบ้างนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดท่านนี้
สวัสดีค่ะ เออจากโมสาทค่ะ เป็นคนกัมพูชานะคะ
อ๋อ เป็นคนกัมพูชาค่ะ import อีกท่านหนึ่งค่ะ
หมายเลขสิบสามค่ะ
ค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะ
หมายเลขหมายเลขอะไรนะคะใกล้ๆค่ะ
สิบสามค่ะ
หมายเลขสิบสามค่ะ มีคติประจำใจไหมคะ
ทำดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ทำดีที่สุดค่ะ สามรอบนะคะ
ทำดีที่สุดค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ เปอร์จำรองอิ่มคอยครับ มาจากนนทบุรี
ค่ะ
หมายเลข เก้านะครับ
เลขสวยนะคะ เลขเก้าค่ะ ท่านนี้ คติประจำใจ
คติประจำใจเมื่อกี้ท่องไว้ลืมเลย เอาเอาง่ายๆนะ
เอาง่ายๆค่ะ เอาง่ายๆค่ะ
ทำดีได้ดี ทำ happy ได้ตังค์
เลิศค่ะ ปรบมือค่ะเลิศค่ะ
พอได้ไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หมายเลขเก้านะคะ ท่านคณะกรรมการ
โอ้โหจะได้ความหมายจริงๆนะคะ เชิญค่ะ นางงามคะหาอะไรกินอยู่คะ
ท่านนี้
นี่นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ นางงามท่านนี้นะคะ ประกวดมาตั้งแต่สมัยอนุสาวรีย์ยังไม่สร้างเลยค่ะ
นานไปค่ะ นานไปค่ะ
อ๋อ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยนะคะ เอ่อนางงามคนนี้ได้นางงามพยายามสวยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ ต้องต้องต้องเอ่อท่านเขามีมงกุฎนะคะคุณกงคง
ไหนคะมงกุฎ
แต่วันนี้ตำแหน่งนั้นไม่เชิดชูเกียรติฮานานมาแล้วค่ะ
ลืมไปค่ะ ที่บ้านเขามีแล้วสิบเจ็ดวันนี้จะมาเอามงกุฎที่สิบแปดค่ะ
เออเดี๋ยวพบกับนางงามเลยนะคะนางงามแนะนำตัวแล้วก็บอกเบอร์เลยค่ะเบอร์อยู่ไหนคะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ติดต่ำยังเลยนะคะอาค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
จงใจอย่าให้มอง เกตนภาเข็มพนำรงค์หมายเลขสิบเจ็ดไม่หมายเลขเจ็ดขอโทษนะคะ
ลืมนะคะ ลืมเลขตัวเองนะคะ
ไม่กลัวกรรมการหลับนะ
อ๋อ
ขอคะแนนจากกรรมการด้วยนะคะ
คติประจำใจค่ะคุณพี่
อ๋อ
คติค่ะ
คติคติประจำใจเนี่ยตั้งมาตั้งนานแล้วอ่ะ
เป็นยังไงคะ
ทำยังไงถึงจะมีผัวสักที
ว้าว คตินี้มีกรรมการเคยคิดนะคะ คตินี้รุนแรงนะคะ
เขาบอกว่าคติหรือเสียสติค่ะ
ค่ะเออเดี๋ยว ให้นางงามไปพักผ่อนก่อนนะคะยืนข้างหลังก่อนนะคะพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เหมือนจะบังหน้าดิฉันเลยนะคะ โบเนี่ย
แนะนำตัวค่ะ
ศิริยาหอมพิกุลเบอร์สองค่ะ คติประจำใจนะคะ
ค่ะ
อยากสวยแบบนี้ต้องกินพอลิตินนะคะ
เลิศค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเบอร์อะไรคะ
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
ค่ะเบอร์สองเรียกคะแนนเลยค่ะ
ค่ะกรรมการขอคะแนนเยอะๆนะคะ เพราะว่าก่อนมาประกวดวันนี้กินพอลิตินไปสิบกระปุกนะคะ
เลิศค่ะ สวยงามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐดาโชติสิรินันทศิลป์
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ทีมโพสต์ส่งเข้าประกวดค่ะ โดยพี่รุ้งรัติการชัยศรีค่
ค่ะ
วันนี้คติประจำใจสำหรับทีมเรานะคะ สวยเลิศเชิดโสด เพราะเราอยู่ในโหมด Happy mpm ค่ะ
ค่ะหมายเลขอะไรคะหมายเลข
ค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ ขอคะแนนจากคณะกรรมการที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ
เออ นางงามคะนางงามกินข้าวบ้างหรือเปล่าคะ
เอ่อ กินไม่จุเหมือนท่านหรอกค่ะ
ทานโปรตีนเป็นอาหาร
อ๋ออีฉันก็ทานนะคะ
ทานอะไรคะ
เออดิฉันเก็บไว้ขายค่ะเพราะดิฉันบอกกลัวมันแพงค่ะฉันก็เลยเก็บไว้ขายฉันก็เลยไม่ทานค่ะมันก็เลยจะเป็นคนกินหายคนขายตายนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณนางงามหมายเลขสี่ค่ะ
คุณ ค่ะ
ได้เหรอคะ
กลับไปแล้ว
โอ้ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับผมคมประสิทธิ์นพณัฐภูมิครับอนาคอนด้าประเทศไทย พี่อิ๋วอุศนีชาติส่งประกวดครับ
ปรบมือค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คติประจำใจนะครับ อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง จงก๊อปปี้คนสำเร็จและลงมือทำครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเบอร์อะไรคะ
เบอร์หกครับ
ค่ะเรียกคะแนนเลยค่ะ
ครับ ยังไงก็อย่าลืมอนาคอนด้าประเทศไทยนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ส่วนไหนอะคะที่เป็นอนาคอนดา
เออส่วนไหนคะ
อะไรนะ
ส่วนไหน
ยาวหรือใหญ่หรือเลื่อมคะมันมีหลายส่วนนะคะอนาคอนด้าเนี่ยต้องบอกต้องบอกให้ชัดเจนนะคะมิเช่นนั้นเราให้คะแนนไม่ถูกนะคะว่าส่วนไหนจะเป็นเหมือนอนาคอนด้าหรือจะเป็นหรือจะเป็นเกล็ดเลื่อมๆฮะ
อนาคอน
แค่พูดอ่ะยังไม่เท่ากับตราตรึงใจนะจ๊ะ
ดิฉันก็อยากจับนะคะแต่ดิฉันกลัวขี้กากกินมือค่ะ ค่ะขอบคุณผู้เข้าประกวดหมายเลขหกค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปเลย
ท่านต่อ